สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมนุช่องหนุ่มบ้านเหนือครับพอดีคลิปนี้นุได้ต้นตำแยแมวมาจากบ้านครูนีนะครับ บ้านครูนีก็เป็นศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็ มีสวน มีต้นไม้เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟนะครับ เราก็ไปซื้อกาแฟเขาแล้วก็ขอต้นตำแยแมวนี้ เอามาทำอะไรนะครับ ก็ จะเอามาให้น้องแมวที่บ้านกินนะครับ พอดีก็เห็นว่าเขาอะชอบกินอยู่แล้ว ไม่ว่าแมวตัวไหนก็จะชอบกินต้นแมวแมว เราก็เลยไปศึกษาดูว่าทำไมเขาถึงชอบกิน ปรากฏว่าเราเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็เลยเอามาให้น้องกินด้วยนะ ป่ะเดี๋ยวเราเรียกน้องแมวมากินดีกว่า น้องแมวตัวนี้เรียกว่าน้องเฮงๆนะครับ มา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  เร็ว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  มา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 เร็วมาเร็วมาเร็วมาแล้วอ่ะเอาวางนี่นะ วางนี่วางนี่โอ้ วางนี่วางนี่ กินเลยโอ้กินใหญ่เลย ขอกินท่านั้นเลยลูก ท่านั้นเลยใช่ไหมหิวมาก เพราะว่าเหมือนเมื่อวานนะครับ เพื่อนๆเขาจะเหมือนเขาอ้วกนะกินปลาไปตั้งเยอะอ้วกออกมาเป็นปลาเลย แล้วก็ วันนี้ไม่ยอมกินอะไรเลย กินอาหารเม็ดไปนิดนึง แล้วก็ อาหารซองที่เขาชอบเนาะ รสชาติที่เขาชอบ เรามันไม่มีขายเมื่อวานไปซื้อไม่มีขายมีแต่รส ที่เขาไม่ชอบเอาให้กินก็ไม่กิน กินใหญ่เลยเฮงๆอร่อยไหมเฮง เวลาเขากินเสร็จแล้วเขาจะรู้สึกฟินๆนะครับ แล้วก็จะ นอนพักผ่อน เนาะ เวลาเขารู้สึกตัวว่าตัวเองไม่สบายเขาก็จะกิน กินรากนะครับเพื่อนๆส่วนใบก็จะมีกลิ่น เขาจะรู้สึกฟินสบายอ่ะกินใหญ่เลยดูสิ นี่อร่อยไหมลูก อ่ะแป๊บเดียวหมดแล้วเห็นไหมครับ ฟินใหญ่เลย เอาฟินฟินเข้าไป เพิ่งถอนมาสดๆเลยนะครับ นี่ พอกินเสร็จก็จะฟิน ใบของเขาก็จะมีกลิ่นหน่อยๆนะ ใครที่เลี้ยงแมวเนาะแล้วรู้สึกว่าแมวมันรู้สึกเศร้าๆเหงาๆเขาเบื่ออาหารนะ ลองไปหาดูนะครับ ลองไปศึกษาดูได้นะ คนก็สามารถกินได้นะครับ แต่ว่านกก็ยังไม่เคยลองกินนะ อ่ะ ตอบเพื่อนๆหน่อยแล้วแห้งๆ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างแห้งๆ โอ้นิวสินี่เขาก็จะกินรากครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิโอ้ไม่เอาไม่แย่ง อ่ะ เขาก็จะกินรากนะครับ อันนี้ เขาก็จะกินรากหมดเลยไม่เอาลูกโอ้ยโอ้ ไม่เอาลูกอืม เขาก็จะกินราก แล้วก็ส่วนใบเนี่ย เขาก็จะมาหนูเนียเล่นนี่เอานี่เนี่ยอ่ะอ่ะ นี่อ่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ เลี้ยงแมวเนาะ แล้วอยาก ศึกษาดูว่าต้นตำแยแมวเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ แล้วก็เอามาหามาให้น้องกินนะ หรือว่าเขาเขาป่วยนะ แนะนำได้นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ เป็นไงบ้าง โอ้กินเสร็จแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายก่อน เฮงๆบ๊ายบายก่อน ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กดแชร์ได้เลยนะครับ และที่สำคัญก็ปุ่ม Subscribe กดติดตามไว้เลยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ลาไปก่อนกับคลิปนี้กับน้องเฮงๆครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง โอเคนะ ดีขึ้นนะ บ๊ายบายครับ